เมียฝรั่งทุกคนต้องปากเปื่อยหรือเปล่านะคะ มีคอมเมนต์ทางช่อง YouTube Goods Mystore15 เขาบอกว่าเขาได้ข้อมูลจากเพื่อนแล้วก็คนที่เขารู้จักนะคะว่า เป็นเมียฝรั่งก่อนที่จะมี something นะคะ ปากต้องเปื่อยก่อนกันนะคะ ซึ่งพิมพ์ยอมรับนะคะว่า คือมันไม่ใช่เฉพาะฝรั่งนะ คนไทยนะคะ ในหลายๆคนที่เขามีรสนิยมเรื่องนี้นะคะ มันก็เป็นแบบนั้น แต่ทั้งนี้นะคะ มันก็เป็นเคส by เคสที่เราจะพิจารณาหรือว่าศึกษาได้ มันไม่จำเป็นที่จะต้องทำตาม request ของฝรั่งทุกอย่าง ที่เขาต้องการนะ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเหมือนกัน หากกรณีเมียฝรั่งคนอื่นที่เขาสามารถใช้ชีวิตได้ พิมพ์ว่าในหลายคนเขาก็สามารถที่จะเป็นเมียฝรั่งได้ อย่างนั้นนะคะ ก็คือ เรื่องบางเรื่องนะคะ มันเป็นเรื่อง personal มากๆ แล้วก็ คือมันไม่ใช่ว่าเฉพาะแต่ฝรั่งเป็นชาติอื่นมันก็เป็นเหมือนกันค่ะ